โอเคนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Standoff 2 กันนะ มีใครคิดถึงเกมนี้บ้างเนี่ย แหมพอดีเพิ่งกลับมาเล่นนะฝีมืออาจจะตกหน่อย เดี๋ยวเราจะไปเล่นเป็นทีม Deathmatch เหมือนเดิม นะ โอเคหาห้อง งั้นเอาเราจะพูดเลยว่าเดี๋ยวตัดไปตอนหาห้องเจอเลย นะด่านนี้ต้องเล่นลูกซองนะ แต่ฝีมืออาจจะตกและกากๆหน่อย เราต้องนี่เลย ซื้อของ ผมก็ได้ไปซ้อมมือมาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะ รอดูรอดู บอกเลยว่าของแท้ เป็นไงเป็นไง อันนี้ warm เฉยๆ warm เฉยๆ ยังไม่ถึงของจริง นี่ part ที่เท่าไหร่แล้ววะ เดี๋ยวกลับไปดูคลิปเก่า ผมจำไม่ได้แล้วว่า EP หรือ part ที่เท่าไหร่ อุ๊ย โอ้โห <laughs> โดนมันกาดใส่ยับเลย ชุบชุบชุบ โอ้โห ผมแจกคิวคนอื่นไปเรื่อยเลยอะ อุ้ย ไม่เหมือน PUBG เลยเว้ย เริ่มไม่ค่อยชิน <laughs> อาจจะกากๆหน่อยนะครับ ผมก็ธรรมดากับปีเบ้าอะ <laughs> อุ๊ย เฮ้ <laughs> นี่ยิงดักยิงดัก โอ้โห มันยิงทะลุใส่เลยอะ แหม่กากลงไปเยอะเลยนั่นน่ะ ผมนี่ กาก ลงไป เยอะเลย เยอะเลย เดี๋ยวเล่นสัก 2-3 วันเดี๋ยวฝีมือก็กลับมา อุ๊ย ยิงพอเจ็บๆพอ โอ้โห แม่ ให้โดนเพื่อนยิงตาย อุ๊ย เล่นกีตาร์ดีวันนี้ ตาเดียวพอไหม อุ๊ย เป็นปืนดีกว่า ถ้าโจรก็ AK เฮ้ย นี่เรียบร้อย เอ๊ะ เดี๋ยวผมขอเวลาปรับปุ่มแป๊บหนึ่งนะ โอเค เสร็จแล้ว แต่ตัดภาพมาตอนที่ถ่ายเลย อ่ะ อุ๊ย ตาย จริงจังอยู่ จริงจังอยู่ อุ้ย เกือบแล้ว มันเกือบตายแล้ว อุ้ย ด้านบน ผมคิวไว้เท่าไหร่แล้ววะ แตก <laughs> ยิงทะลุกำแพง ให้ตายสิ เอ้ย ไม่ละ เราชนะแล้วนี่ โอ้ ชนะแล้ว <laughs> มา ง่ายง่าย เหมือนเดิม เหมือนเดิม เพื่อนแบก โอ้โห ดีจริงเพื่อนแบก คิวไป 13 เอง ให้ตายสิ งั้นเดี๋ยวตัดภาพไป เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัดภาพ งั้นเดี๋ยวตัดจบเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับผมก็จบลงไปแล้วสำหรับเกม Standoff 2 นะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้านะครับ บ๊ายบาย